พ่อไม่รวยก็รวยได้เคล็ดลับ 21 ข้อที่จะพลิกชีวิตคนธรรมดาให้เป็นมหาเศรษฐี 1. จงฝันให้ใหญ่การฝันใหญ่จะเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้จินตนาการถึงชีวิตในแบบที่ต้องการ รวมทั้งนึกถึงจำนวนเงินที่อยากได้ และมีเก็บไว้ในธนาคารอีกด้วย 2. กำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจนหลายคนมักบอกว่าถ้าเราคิดถึงเรื่องใดตลอดเวลา เราจะเป็นสิ่งนั้นและปัจจัยที่สำคัญก็คือเราคิดถึงอะไร และคิดถึงมันอย่างไร 3. มองตัวเองในมุมใหม่ว่าเราไม่ได้เป็นแค่ลูกจ้าง ซึ่งหากเรามองตัวเองแบบนี้ก็เท่ากับว่า เราได้พัฒนาความคิดแบบเจ้าของกิจการขึ้นมา ซึ่งสิ่งนี้เองเป็นความคิดของคนที่เป็นอิสระ 4. ทำงานให้หนักและนานขึ้น เพราะยิ่งเราทำงานหนักมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งโชคดีเท่านั้น 5. ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเมื่อใดที่เราทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักก็เหมือนกับว่า เราไม่ต้องทำงานอีกเลยตลอดทั้งชีวิต เพราะเรารักในสิ่งที่ทำก็จะเพลิดเพลินสนุก และลืมไปเลยว่านี่คือการทำงานอยู่ และนี่คือเคล็ดลับของการประสบความสำเร็จทางการเงิน ของคนรวยๆส่วนใหญ่หากวันนี้เรายังไม่รู้ว่าตัวเองรักอะไรจงอุทิศตัวให้กับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ 6. มุ่งมั่นที่จะเป็นเลิศถ้ามีทักษะสักอย่างที่คุณฝึกฝนและทำได้อย่างยอดเยี่ยมสุดๆแล้ว จะส่งผลกระทบทางบวกต่อชีวิตของคุณมากที่สุดลองตอบตัวเองสิว่าทักษะนั้นน่าจะเป็นอะไร 7. เมื่อเราสามารถหาเงินมาได้เราต้องเก็บเงินไว้หากเราไม่สามารถเก็บเงินไว้ได้ ก็เท่ากับว่าในตัวเราไม่มีเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งอยู่เลย 8. ตัดสินใจว่าจะเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องคือคุณสมบัติขั้นพื้นฐาน ของความสำเร็จในทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการฟังซีดีให้ความรู้ หรือการเข้าร่วมสัมมนาจะเป็นการก้าวสำคัญสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างที่ปรารถนา 9. ยิ่งคุณช่วยเหลือผู้อื่นมากเท่าไรชีวิตของคุณก็จะยิ่งมีความสุข และได้รับรางวัลตอบแทนกลับคืนมามากขึ้นเท่านั้น 10. ตลาดจะมองรางวัลที่ยอดเยี่ยมให้กับผลงานที่ยอดเยี่ยมคุณควรเรียนรู้ทุกแง่มุมในธุรกิจของตัวเอง และหากกำลังสร้างธุรกิจของตัวเองต้องศึกษากลยุทธ์และเทคนิคการเป็นเจ้าของกิจการ แล้วนำเอาแนวคิดใหม่ๆ มาปรับใช้ทุกๆวัน 11. ก่อนที่จะลงมือเริ่มต้นทำสิ่งใดให้บรรลุเป้าหมายและสำเร็จจงเขียนทุกอย่างที่ต้องทำออกมาก่อน 12. ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นอย่างเต็มที่ ทั้งนี้การจริงใจต่อตัวเองหมายถึงการทำทุกอย่างที่ดีเยี่ยมที่สุด จงใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับมาตรฐานสูงที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา 13. จงพัฒนาสัมผัสแห่งความเร่งด่วน ควรเน้นไปที่การลงมือทำมากกว่าจะวิเคราะห์ลึกลงในรายละเอียด 14. พยายามฝึกฝนความมีวินัยในตัวเอง ซึ่งการวินัยก็คือความสามารถในการบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ควรทำเมื่อถึงเวลาที่ควรทำไม่ว่าขณะนั้นจะอยากทำหรือไม่ก็ตาม 15. พัฒนาตัวเองให้รู้จักมองการไกลไม่ว่าจะทำอะไรให้มองระยะยาวไว้ และวางแผนล่วงหน้าสัก 2-5 ปีอย่าปล่อยให้ตัวเองมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไปตามความไม่แน่นอนของชีวิต ให้คิดเสียว่าทุกอย่างในชีวิตดำเนินไปตามวงจรและแนวโน้มของมัน 16 จงมีความคิดสร้างสรรค์ทุกๆ ครั้งที่คิดวิธีปรับปรุงบางสิ่งโดยคิดใหม่ให้ดีกว่าเร็วกว่าประหยัดกว่า หรือง่ายกว่าเพื่อให้ได้ ซึ่งผลลัพธ์เดียวกันเท่ากับว่าเรากำลังทำงานด้วยความคิดสร้างสรรค์นั่นเอง 17 กุญแจสำคัญที่จะพาไปสู่ชัยชนะก็คือ การลงมือทำ เมื่อใดที่คุณตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว และเน้นลงมือทำนั้นเท่ากับว่าคุณกำลังสับเกียร์เร่งความสำเร็จให้ชีวิต 18 หากอยากประสบความสำเร็จจงคบกับคนที่คิดบวกมีความสุขมองโลกในแง่ดีมีเป้าหมายในชีวิต และก้าวเดินไปข้างหน้าทั้งนี้จงหลีกหนีคนที่มองโลกในแง่ร้ายช่างติและขี้บ่น 19 จงดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี และเทคนิคดูแลก็คือการมีน้ำหนักตัวที่พอดี กินอาหารอย่างเหมาะสม และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 20 หากต้องการประสบความสำเร็จต้องล้มเหลวให้มากขึ้นเป็น2เท่า เพราะปลายทางของความล้มเหลวมักมีความสำเร็จรออยู่ ซึ่งทัศนคติในเรื่องความกล้าเสี่ยง น่าจะเป็นดัชนีชี้วัดที่สำคัญที่วัดว่าคุณพร้อมที่จะร่ำรวยแล้วหรือยัง 21 ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนเป็นบททดสอบ หากเราต้องการประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ ก็ต้องผ่านบททดสอบความเพียรพยายามนี้ไปให้ได้
ประสบการณ์ 21 ข้อจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ ดิฉันปิ่น อิ่มสำราญ เชื่อว่าคุณคู่ควรกับข้อมูลนี้ อย่างชี้ชัดตรงประเด็น ร่วมสร้างสรรค์สู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ